ครับผม สวัสดีพี่น้องป้องไป สู่สุขคนคือเก่าครับผม พบกันเช่นเคยครับกับพรานในตำนานมู๋เขาว่าเนาะครับผม มือเดียวครับ ของมาถึงแล้ว พอดีสั่งลูกตะกั่วไปครับผม ตะกั่วเบอร์2เนาะ ก็เลย จะเอามาแกะกล่องแล้วก็เทสให้พี่น้องเบิ่งครับผม จำนวน 500 ชิ้นเนาะ 500 ชิ้นครับผม เดี๋ยวผมแกะก่อนเนาะผมถือมือเดียวครับผม ของก็จะเป็นเจ้านี้นะครับผมเนาะ ผมไม่รู้เราซื้อหยังเนาะ นี่เลยครับลูกของเจ้านี่ค่ายนี้ครับผม สวยๆเลยครับผม500 ชิ้นเนาะ ผมใส่ของเจ้านี่มาประมาณ4กล่องแล้วครับผม กล่องละ500ชิ้นครับผม บ่รู้ว่าเพิ่นแถมมาให้บ่ข้างในเนาะผมก็บ่ได้นับจักเทื่อ4กล่องก็กล่องที่4ก็สามว่า3กล่องที่แล้วก็โอเคเด้ ผมก็พอได้กินได้นั่นอยู่ หาอยากหากินเฝ้าไร่เฝ้าสวนคือเก่าครับผม กับ PCP บ้านๆเนาะ ประมาณนี้เลยครับผม นมผมอัดมาเท่าไหร่วะ 2,000 เห็นบ่พี่น้อง กล่องผมก็บ่ซูมบ่ซูม เอาไป ย้อนแสงบ่พี่น้อง ประมาณ 2,200 เนาะ 2,200 2,300 ครับ ก็บ่เชิงว่าอัดหรอกครับเพราะว่า ผมอัดทิ้งไว้เดือนนึงเนาะนี่เพิ่งหยิบออกมาเลยนี่ เพราะว่า ตัว ตะกั่วผมเบิดเนาะ ตะกั่วเพิ่งมาฮอดครับผม ก็เลยหยิบออกมามาตั้งแท่นแล้วมายิงซ้อมเบิ่งนี่แหละครับผม อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับผม สวนยางผมนี่แหละนะครับ พื้นที่ส่วนบุคคลครับผม พื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ เล่นในที่ควรเล่นนะครับผม อ่ะเว้าหลายใหญ่ห้างแล้วครับผมแล้วผมขอตั้งกล้องก่อนนะ เพราะว่ากล้องผมก็บ่ได้ตั้งด่วนแล้วจนยักษ์ใหญ่จนขึ้นครับผม ผมใส่งานนะผมใส่ที่3เท่าเนาะ3เท่านะครับแต่ว่าผมจะปรับเป็น9เท่าแล้วก็ยิ่งตั้งกล้องครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนเนาะ ครับผม เราได้ตั้งกล้องแล้วนะครับผม ตั้งกล้องไป1 2 3 4 5 6 6นัดครับผม เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะ ว่าผมตั้งกล้องจังใดเนาะ กลุ่มเขาเป็นจังใดครับผม บัดนี้ผมจะลองยิง กลุ่มเลยครับผมยิงเบิ่งกลุ่มเนาะ ยิงเบิ่งหานัดครับผม เบิ่งว่าลูกของเพิ่นกับ นี่มันจะดีบ่ครับผม แต่ว่าผมฟังเสียงแล้วมัน น่าจะ เบาไปครับผม แรงอัดแรงส่งของไอ้ลมครับผมเดี๋ยวผมตั้งสปริงขึ้นอีก นะครับผม เดี๋ยวจังตั้งเนาะแต่ว่าเขาก็ยิงเบิ่งกลุ่มซะก่อนนะครับถ้าเกิดว่ากลุ่มมันดีก็อาจจะเอาเลยครับผม กลุ่มบ่ดีแล้วผมอาจจะให้มันเคาะแห้งขึ้นนะครับผม อ่ะนัดแรกเลยครับผม มันอาจจะบ่นิ่งเนาะ อาจจะโยกครับผมเพราะว่า แท่นเท่าบานๆอีหลีครับผม33 เมตรครับผม นัดแรกผ่านไปครับ นัดที่2ครับผม กลุ่มอาจจะ บ่ดีเนาะอาจจะมีหลายสาเหตุครับผม หนึ่ง เรื่องของ กล้องครับหลักๆเลยครับผม กล้องสองกับเรื่องของ เราบ่มีขาซ้ายเนาะ นัดที่3ครับผม เราบ่มีขาซ้ายตั้งครับผมแท่นอาจจะโยกครับผม ที่เนี่ยเป็นน้ำกล่องครับผมเพราะว่า กล่องมันพังครับแต่ว่าผมเอามาโมดิฟายใส่เนาะ แต่ว่าถ้าว่าเอามา ยิงหลาก็อาจจะได้ครับแต่ว่าถ้ามายิงเบิ่งกลุ่มมันอาจจะบ่ดีเนาะครับผม นัดที่4เนาะ ผมว่าถ้าปรับลมมันแห้งขึ้นกว่านี้จักหน่อยน่าจะดีครับผม นัดสุดท้ายครับผม ผมว่ามันมีแตกกลุ่มออกมาอยู่เนาะ จังหวะยิงมันอาจจะโยกครับผม ก็บ่เป็นหยังเนาะครับผม ยิงไปจักนัดละ10กว่านัดครับผม ลม เห็นปะ ลมเหลืออยู่ 2,000 2,100 2,200นะครับผม ยิงไป10กว่านัด เพราะว่ากล่องมันพังเนาะ เห็นปะ ขนาดตัวปรับไอ้ สูงต่ำของผมน่ะยังใส่สกรูแบบนี้ครับผม ตัวนี้ก็มันก็อยาก เข้าไปข้างในแล้วนะครับผม แต่ว่าผมหางบประมาณซื้อ กล่องดีๆนะครับเนาะ มีกล่องดีๆแล้วก็เฮ็ดขาซ้ายนะครับผม ผมว่าอาจจะสู้ ของพี่ๆน้าๆได้คือกันล่ะผมว่า <laughs> บ้านๆก็ได้ ของพี่ๆน้าๆของค่ายก็ได้ผมว่า มันอยู่ที่ระบบ ลมระบบเล่าเนาะเฮาเฮ็ดอย่าให้มันรั่วครับผม คลิปนี้อาจจะยาวแน่นิดนึงครับผม บ่ค่อยได้อัพคลิปให้เบิ่งครับอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า แตกกลุ่มครับผม นี่ครับกลุ่มที่เรายิงไปครับผม ออกมาเม็ดนึงเนาะ ข้างบนครับบ่รู้ว่ามาแดงใดครับ แล้วก็เข้ามาข้างล่างครับ 1 2 3 4นัดครับผม ตอนเขายิงมันอาจจะกระดกขึ้นแบบนี้ครับตึ๊กนะครับเพราะว่าแท่นมันกระดกเนาะแต่ว่าก็อยู่ใน ของเส้นอยู่ครับผม ถือว่าอยู่เกณฑ์ดีเนาะ โปรเมอร์ปิดมิดครับผม นิ้วก้อยก็ มิดอยู่ครับผมบ่มิดนิ้วก้อยพอดีครับผม นิ้วก้อยก็พอได้อยู่ครับ ที่เนี่ยโปรเมอร์ จะมีแตกออกมาครับผม เป่าเทิงเข้าซ้อมเนาะ ซ้อมตั้งกล้องครับผม3นัดแรกเนี่ย เฮายิงโดยที่เฮาบ่ทันได้ตั้งกล้องเนาะ คือเล็งใส่นี้เนาะครับผม เล็งใส่จุดนี้3นัดเลยนะครับเล็งใส่จุดเดียว นัดที่1นัดที่2นัดที่3ตรงนี้ครับผม กลุ่มกับประมาณโปรเมอร์คือกันครับผม3นัด กลุ่มนิ้วก้อยครับผม บัดนี้พอตั้งกล้องปุ๊บ หมุนแก๊ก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 ไปครับ เงี้ยงแล้วมันถีบออกมาผีครับผมอ๋อถีบมาหลายแถว หมุนเกินครับ หมุนขึ้นมานี่แก๊ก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 มา ลูกมาตกนี่ครับผม ลูกมันใส่ คล้ายๆว่า2ลูกซ้อนเนาะพี่น้องเคยใส่บ่ คล้ายๆว่ามันป้อนทีละลูกนะ เฮาป้อนปึ๊บปึ๊บดันเข้าไปแล้ว บัดนี้เฮาลืมว่าเฮา ใส่หรือบ่ทันใส่วะนั่นเด้เดี๋ยวนี้ บัดนี้ก็เลยใส่อีกป้อนเข้าไปอีกลูกที่2บัดนี้มันก็กลายเป็นป้อนไป2ลูกยิงเลยมันเลยตกมานี่ครับผม ยิงอันนี้นัดเดียวเด้อนี่ นัดเดียวแต่ว่ามันเข้ามานี่เลยนะครับผม2ลูกนะครับผม นัดเดียวแต่ออก2เนาะ บัดนี้อ้าวคือเป็นจังซี่เนาะว่าสนุก ก็เลย ลองใหม่ก็เลยได้นี่ครับผมล่าสุด อันนี้คือล่าสุดแล้วเนาะ ล่าสุดได้ประมาณนี้ตรงเส้นพอดีครับผมตรงเส้นนี้ ครับ บัดนี้ก็เลย ปรับให้มันออกขวาหน่อยนึงครับ2แก๊กแก๊กแก๊กออกมาก็เลยยิงเลยบัดนี้1 2 3 4 5 6ยิงมา6แปะนะครับแต่ว่า7ลูกเนาะ เฮาตั้งไอ้กล้องเนาะ อันนี้ล่าสุดเราก็ปรับแก๊กแก๊กปรับออกมาขวาหน่อยนึงเนาะกะไว้ให้มันตรงเส้นครับผมก็เลยยิงครับผม อันนี้จำบ่ได้เนาะอันใดนัดแรกนัด2เนาะ หูแตว่าเร่งใส่นี่ครับผม เร่งใส่นี่ก็ครึ่ง2 3 4 4นัดแต่ว่าแตกกลุ่มนัดหนึ่งผมบ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังเนาะ แตกออกไกลพร้อม <laughs> ถือว่ากลุ่มสวยเนาะครับเนาะ กลุ่มโอเคเลย ระยะ33เมตรครับผม ถ้าเรามีขาซ้ายดีๆ มีกล่องดีๆนะครับผม ผมว่ากลุ่มอาจจะแน่นกว่านี้ครับ เพราะว่าหนึ่งขาซ้ายมันเวลาเขายิงแล้วเขา ประทับไหล่ปุ๊บยิงมันสิจังหวะเขาเอื้อนแรงรีคอยบ่คือแรงหยังก็บ่รู้นะครับจังหวะเขากดเข้าไปปุ๊บ มันจะตึกขึ้นไปนะครับผมมันจะถีบไปจังซี่นะ แห้งสปริงของผมมันสปริงแข็งโพดมันต้องใช้สปริงอ่อนเนาะ หน้าท่านหนึงเพิ่นเคยเว้าไว้ครับผม ว่า ยิงไกลๆให้ใส่สปริงอ่อนครับผม แรงไอ้ถีบแรงที่ค่อยมันจะหน่อยครับผมมันจะนิ่งขึ้นครับผม ของผมสปริงมันแข็งเวลามันถีบเนี่ย ถีบแห้ง นะครับ ผมก็บ่รู้หรอกครับว่ามันจริงบ่จริงแต่ว่าผมก็ สั่งสปริงมาเปลี่ยนลองเบิ่งอยู่ครับผม พูดถึงว่าถ้านิ่งมือนิ่งๆมือนิ่งๆก็ระยะนี้ก็ ถือว่าโอเคเลยครับหวังผลถือว่าได้อยู่ เป็นแต่พอได้กินอยู่เนาะ ให้มันออกล่าออกไม้ก็เลยครับผม PCP บ้านๆเท่าเราครับ 33 เมตร กลุ่มโปรเมอร์เนาะ กลุ่มเรียนหาครับผม กลุ่มเรียนหากลุ่มเรียน บาทนะครับผม ถ้าเน่งๆเนี่ยกลุ่มเรียนบาทได้แน่นอนครับผม ระยะ 33 เมตร ถ้าอยากให้ ดีคักๆเนี่ยต้องแต่งให้มันลงตัวดีๆนี่ โอ้เหรียญสลึงเนี่ยผู้ใดเฮ็ดได้เนี่ยถือว่าคักนะระยะนี้ครับผม <laughs> โอเคป่ะครับผ่านป่ะครับของเจ้านี้เนาะ แต่ว่ามันแตกกลุ่มออกมา เม็ดหนึ่งผมบ่แน่ใจว่าเกิดจากหยังเนาะ ผมก็สิบ่โทษลูกของเพิ่นดอก <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดมาดีอยู่ อ่ะ ยิงไป 7 8ประมาณ12นัดครับผม ลมลดลงประมาณ200ครับเกือบ200เนาะ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะปรับ สปริงขึ้นอีกเนาะตัวนี้มันโผล่ประมาณ3มิลเนาะครับผม3มิลผมจะให้เหล็กตัวนี้มันโผล่ประมาณ กล่องผมบ่ซูมครับผม เหล็กตัวนี้มันต้องโผล่ออกมาอีก2มิลครึ่งครับให้มันแห้งกว่านี้จักหน่อยครับผม ความคิดผมเนี่ยเราสิลองซ้อมเบิ่งอะนะ แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแต่มันแตกกลุ่มมา นัดหนึ่งผมบ่รู้ว่าเป็นน้ำหยังเนาะ ให้มันแห้งๆกว่านี้ผมว่ามันอาจจะ ดีกว่านี้เนาะ คลิปนี้ก็ยาวแล้วครับผม พอกันคือเก่าเนาะ ผู้ใดเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เป็นกำลังใจครับผมอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่สวนคือเก่า PCP บ้านๆครับผม โอเคเนาะครับผมพบกันคลิปใหม่ครับผม